สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยช่างนิรุตนะครับ และวันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีการเปลี่ยน โฟล์วสวิทซ์ปั๊มน้ำมิตซูนะครับ ด้วยวิธีที่ทำเองกันได้ง่ายๆทำได้ทุกคนครับผม สำหรับปั๊มน้ำมิตซูนะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ วันนี้ที่ผมบอกว่า รุ่นที่เป็นแรงดันคงที่หรือว่าโฟล์วสวิทซ์เนี่ยจะอยู่กับรุ่นที่เป็นถังสี่เหลี่ยมแบบนี้ หรือเขาเรียกกันว่าแรงดันคงที่นะครับ
Okay.
ส่วนใหญ่อาการเสียนะครับผมก็จะเปิดไม่ติดนะครับ มาอันดับหนึ่งเลยแน่นอนครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดเมนบอร์ด control ของตัวมอเตอร์นะครับกรณีเปิดไม่ติดเนี่ยเป็นไปได้สูงว่าโฟล์วสวิทซ์เสีย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ถ้าโฟล์วสวิทซ์เสียเนี่ยเราจะมีวิธีเปลี่ยนกันยังไง อันดับแรกเราก็ขันน็อตนะครับที่อยู่ยึดฝาตรงนี้ออกนะครับตอนนี้ผมก็ขันเปิดไว้แล้วนะครับ เปิดมานะครับสำหรับปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ เป็นงานที่ก็มาซ่อมปกตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งงานช่างที่ส่งมาแล้วเนี่ยนะครับผมพอเราเปิดออกมาแล้วโครงสร้าง ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหันมาให้เห็นนิดนึงนะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับผมเห็นได้ชัดเลยว่า มีหลายตัวอะไรที่ไม่ใช่ของแท้ อย่างเช่นตัวถังไฮโดรเจน หรือว่าถังแรงดันคงที่ตัวนี้ครับธรรมดามิตซูจะต้องเป็นตัวนี้ครับผมเนี่ยฮะตัวมิตซูจะเป็นอย่างนี้นะครับฮิตาชิก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะมา แนะนำด้วยวิธีการตรวจเช็คเจ้าถังไฮโดรเจนตัวนี้เบื้องต้นเนี่ยว่าเสียไม่เสียเราทำยังไง รวมไปทั้งยี่ห้อฮิตาชิก็เหมือนกันนะครับ การตรวจเช็คเหมือนกันเลย และ 2 รุ่นเนี่ยครับสามารถใส่ทดแทนกันได้นะครับจริงๆแล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไรแต่วันนี้เราก็จะมาทำในเรื่องของตัวเจ้ามิตซูนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า รุ่นเนี่ยครับผมก็จะมีหลายวัตต์ด้วยกัน ก็จะเป็นทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่เอ่ยมาแล้วกันนะครับ ที่เป็นชุดเมนบอร์ดแบบนี้หรือว่าโฟร์สวิตช์นะฮะชุดนี้ นะครับ เดี๋ยวผมแกะออกตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ตัวที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ จะควบคุมการทำงานของ เครื่องทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับชุดเมนบอร์ดอย่างนี้ อันดับแรกนะครับ เราก็แค่ เปิดน็อต ตัวนี้นะครับออกมานะครับน็อตตัวนี้เป็น ยึด กันน้ำนะครับ ก็จะเห็นเมนบอร์ดโอ้โหนี่ครับชัดเจนเลยถูกดัดแปลงมาเรียบร้อยครับนี่ฮะต่อ pressure ต่อตรงให้ pressure ทำงานนะครับ ผมหมุนถังไฮโดรเจนถังไฮโดรเจนนี่หมุนออกได้ปกตินะครับนี่ฮะหมุนออกไปได้เลย รวมทั้งเจ้าตัวแล้วก็ pressure ตัวนี้ ก็จะมี หลากหลายค่านะครับจากนั้นเราต้องดูด้วยว่าเราใส่ถูกต้องไหมพอเราเปิดมาอย่างนี้นะครับผม
Okay.
นี่ครับตำแหน่งสีสายผมตัดเลยแล้วกันก็จะมีตำแหน่งสีสายขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมจะมีสายทั้งหมดด้วยกันสีแดงสีเทาแล้วก็สีดำครับนี่นะครับ ก็ ตัดออกได้เลยครับถอดน็อตยึดตรงนี้4ตัวนะครับ ยึดน็อตจะยึดตรงนี้แค่4ตัวถอดออกนะครับ ถอดออกนี้เลยครับ นี่ฮะ หลุดมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับมันก็จะมีโครงสร้างของมันตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าวงจรจะถูกออกแบบเป็น limit เป็น reed switch ไว้ด้านในนะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนแม่เหล็กเมื่อวิ่งน้ำผ่านเข้ามาก็จะให้มันเป็นลักษณะเงี้ยฮะดันเพื่อให้การต่อของวงจรเกิดขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วเขาดัดแปลงมาเห็นไหมครับตัดซ็อกเก็ตแล้วก็จะมีตำแหน่งซ็อกเก็ตที่เป็น pressure นะครับสำหรับควบคุมการตัดต่อของแรงดันนะครับก็จะมีตำแหน่ง pressure ที่เป็นซ็อกเก็ตเสียบแบบนี้แล้วก็สายก็จะมี3เส้นแค่นั้นนะครับเดี๋ยวผมถอดออกมาแล้วผมก็จะ มาบอกวิธีการเปลี่ยนระวังนะครับ O-ring ตัวนี้ให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ O-ring ตัวนี้ก็คือจะกันน้ำรั่วนะครับให้อยู่ที่เดิมใส่ปกติ นี่ครับสำหรับบอร์ดใหม่ ก็จะ เป็น เหมือนกันเลยครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับให้ตรงตำแหน่งเดิมครับแล้วก็ยึดน็อตคืนนะครับ ยึดน็อตให้แน่นนะครับตัวนี้เพราะว่า น้ำอาจจะรั่วได้เราต้องขันให้แน่นนะครับต้องเวลา ไขเสร็จแล้วเนี่ยเวลาประกอบอะไรเรียบร้อยต้องขันน็อตให้แน่นนะครับเพราะว่ามันจะเป็น อย่างที่ผมบอกครับตัวนี้เป็นทางน้ำเพื่อที่จะเช็คแรงดันนะครับดังนั้นมันมีแรงดันที่สูง ก็ต้อง ขันให้แน่นนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับอย่างเครื่องนี้ เขาถูกดัดแปลงในตำแหน่งของ Pressure Switch นะครับ ซึ่ง ถูกตัดต่อวงจรออกมา นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าสู่การต่อสายได้เลยนี่ครับผมก็จะตัดออกหมดเลยแล้วกันครับเนี่ยครับตัดซึ่งเราก็จะเห็นสีสายที่มันตรงกันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับนี่ฮะ สีสายที่ตรงกันเลย นี่นะครับ ก็ ให้ต่อตามสีเลยครับให้ต่อตามสีนะครับเนี่ยฮะมันจะอันนี้ฝั่งของมอเตอร์นะครับอันนี้ฝั่งของ flow switch นะครับ ผมก็จะต่อตามสีนะครับปอกสายแค่นั้นเองครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเครื่องมือแค่ไขควงแล้วก็มีคีมปอกสายนะครับก็สามารถทำได้แล้วนะครับหลังจากที่เรา ต่อสายตรงนี้นะครับตามตำแหน่งเสร็จไปแล้วนะครับผมได้ถอดตัว pressure ออกซึ่งตัวนี้ก็ถูกดัดแปลงมานะครับก็จะหมุนออกไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะหมุนออกไปก่อนแล้วกันนะครับ เราจะทดสอบในส่วนของแค่ วงจรก่อน อันนี้ผมอาจจะอธิบายลึกไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ากรณีถ้าเกิดว่าเครื่องเราปกติอยู่ที่บ้านแล้ว อาการนี้ก็สามารถแค่เปลี่ยนสายแล้วก็เสียบไฟทดลองน้ำได้เลยครับผม ทีนี้นะครับผมก็จะมาทดลองไฟนะครับว่าผมเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ต่อตำแหน่งสายสีแล้ว นะครับ ก็จะเสียบไฟนะครับ เครื่องจะยังไม่ทำงานนะครับ เพราะอย่างที่บอกครับตัวนี้เรายกเครื่องออกมาจากด้านนอกนะครับ ตัวแรงดันน้ำยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ผมก็จะ บังคับด้วยการให้หลีดตัวด้านในนะครับต่อนะครับ ผมอาจจะต้องใช้ไขควงตัวนี้เขี่ยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นิดนึง มันก็จะหน่วงนิดนึงเห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ปั๊มน้ำก็จะเดินอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ พอปั๊มน้ำเดินอย่างนี้แล้วนะครับ นี่ก็แสดงว่าโอเค วงจร ของเราที่ต่อเนี่ยทำงานได้ถูกต้อง สำหรับ pressure เดินลักษณะเนี้ยนะครับผม ถ้าเราทดสอบลักษณะเนี้ย สักพักหนึ่งเนี่ย ปั๊มจะต้องดับนะครับ เพราะว่า เมื่อมีแรงดันที่เกิดขึ้นตรง pressure เนี่ยนะครับผมสมมติว่า pressure ตัวนี้มันต่ออยู่ มันก็จะ on ให้เราตลอดนะครับ แต่ถ้า มันถูกขาด หรือว่าแรงดันมันได้แล้ว มันก็ต้อง off นะครับผม เดี๋ยวผมไปดูว่าสักพักมันจะ off ไหมนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมันก็ off ไปนะครับ เราก็สามารถทดสอบด้วยการ บังคับ pressure ตรงนี้เห็นไหมฮะผม trig pressure ให้ทำงาน ทดสอบว่ามันตัดต่อให้เราปกติไหม มันจะดับอีกเห็นไหมครับ
Okay.
ตอนนี้เป็น ผมเอาแค่ปลายไขควง test นะครับ อาจจะเพื่อให้เห็นภาพนั่นเองนะครับ ไม่ควรไปจับนะครับ เพราะยังไงก็มีโวลต์ไฟนะครับ ผมก็จะ trig ทำงานใหม่ อย่างนี้นะครับ ปั๊มก็จะเดินอย่างเงี้ย ก็คือแสดงว่า flow switch ทำงานแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ก็ที่เหลือก็แค่ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวอื่นๆ แล้วก็เช็คตัว ถังไฮโดรเจนตัวนี้ว่าดียังไงเสียยังไงนะครับผม ก็ อันดับแรกนะครับ เมื่อกี้นี่ pressure switch เนี่ยที่เขาเปลี่ยนออกไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับ pressure switch ตัวมิตซูเนี่ยครับมันก็จะมี อยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือรุ่นที่เป็น ตัวถังกลมนะครับ หรือว่า ตัวถังที่เป็นตัวถัง สีเหลืองนั่นนะครับ กับรุ่นที่เป็นแรงดันคงที่แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้มาเลยครับนี่ครับ ซึ่งค่า on off ก็จะแตกต่างกันไปนะครับว่า กำลังวัตต์ของเครื่องนะครับผม กำลังวัตต์ของเครื่องเนี่ยจะบ่งบอกค่า on off ของตัว pressure นะครับ เวลาจะเปลี่ยนให้ดูค่าด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้ตัวใหม่เนี่ยครับใส่เข้าไปเลยหมุนเกลียวปกติครับ ใส่เข้าไปนะครับอย่างนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ หมุนให้ตรงเกลียวนะครับ นี่ฮะ โอเคครับแล้วก็เสียบซ็อกเก็ตเข้าไปได้เลยครับง่ายๆซ็อกเก็ตบังคับอยู่แล้วครับ เสียบไปนี่ครับโอเคฮะเนี่ยทำงานทีนี้นะครับ เราก็จะมาดูเรื่องของตัวถัง ที่ผมบอกนะครับว่าถังตัวเนี้ย มันถูก ดัดแปลงมาแล้วนะครับถ้าถังที่ถูกดัดแปลงมาแล้วหรือว่า กรณีถังไฮโดรเจนเสียเนี่ยครับผมอาการก็จะมีหลายแบบเหมือนกันนะครับก็จะเป็นทั้งเรื่องของน้ำวิ่งกระตุกและก็บางที แรงไม่สม่ำเสมอนะครับเนื่องจากว่าตัวถังไฮโดรเจนเนี่ยมันแตกเฟรมด้านในแตกนะครับวิธีการ เช็คนี่ครับผมมีตัวเสียมาด้วยแล้วก็วิธีการตรวจเช็คนะครับถังไฮโดรเจนนะครับก็ ง่ายๆเลยครับ มันมีรูอยู่ตรงนี้นะครับเราใช้ ไขควงแหย่เข้าไปเบาๆพอครับ ดูตัวนี้ครับ สุดปลายเลยครับอันนี้ไม่ต้องสงสัยครับแตกด้านในจะเป็นโครงสร้างมันจะเป็นเฟรมนะครับเป็นเฟรมยางที่เป็นอากาศอัดเข้าไปนะครับมันแตก ให้ดูตัวดีครับนี่ตัวใหม่ที่ผมกำลังจะเบิกมาเปลี่ยนนี่ครับนี่มิตซูนะครับจะเป็นตัวสีดำแหย่เข้าไปเหมือนกันครับ นี่ครับมันเข้าแค่ประมาณสัก5 เซนได้ครับ เมื่อกี้นี่ไขควงนี่นะครับสุดเลยนะครับผมวัดเมื่อกี้เนี่ยแหย่ตัวเมื่อกี้นี่สุดเลยนะฮะแต่ตัวเนี้ยเข้าไปแค่นี้ นี่เองครับผม นะครับแล้วก็นี่ครับสำหรับวิธีการตรวจเช็คเจ้าถังไฮโดรเจนนะครับว่า อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่อาการที่มันแตกนะครับผมมันไม่ได้แปลว่าเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ มันจะยัง สามารถ ทำงานได้ปกติเพียงแต่ว่า แรงดันของอากาศ โดยเฉพาะบ้านถ้าเราใส่ตัววัตต์สูงๆหรือไม่บ้านที่เป็น 2-3 ชั้นเนี่ยครับผมก็จะเกิดอากาศที่ไม่สม่ำเสมอเท่ากับว่าทำให้น้ำเนี่ยไม่แรงหรือว่ามีอาการกระตุกของปั๊ม นะครับผมเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับครบเสร็จหมดแล้วก็ เก็บสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ทดสอบจริงจาก หน้างานได้เลยเนี่ยครับผม วิธีที่ถูกต้องนะครับการเปลี่ยนเจ้าโฟล์วสวิทซ์เนี่ยนะครับ เราควรที่จะ ดูรายละเอียดตำแหน่งสีสายอย่างถูกต้องนะครับผมและนี่คือวิธีการเปลี่ยนโฟล์วสวิทซ์ปั๊มน้ำมิตซูนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสอบถามเรื่องปัญหางานซ่อมปั๊มน้ำหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆบริษัท KSP เรายินดีให้คำปรึกษาติดต่อเราได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางออนไลน์นะครับหรือว่าที่หน้าร้านของเราพุทธมณฑลสาย5แฟคทอรี่แลนด์ 2ยินดีครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ